Zombie Apocalypse.
หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกมีคุณภาพปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า สามแสน คน เติมง่าย เติมไว สะดวกปลอดภัย พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลด KHAZIX นำไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้อีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่ Code KHAZIX เพื่อนำไปเป็นส่วนลดต่อแบบจุกๆ แล้วทางสปอนเซอร์เขาก็ได้จ้างผมต่อนะทุกคน โอเคครับผมกาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับเราตอนนี้เราอยู่ในเกม League of Legends WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะผมก็จะมาแนะนำนะครับผมเกี่ยวกับแชมเปี้ยนนะในตำแหน่งของ jungle น่าเล่นนะครับผมใน patch หกจุด สอง ซี กันนะครับผมซึ่งจะมีตัวอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวก็มาดูกันในคลิปนี้เลยนะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย แต่ว่าก่อนที่จะไปแนะนำกันเนี่ยก็รบกวนเพื่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับโอเคถ้าคนทำเรียบร้อยกันหมดแล้วปะเดี๋ยวเราไปดูกับตัวแรกกันก่อนเลย ตัวแรกนะครับผมจะขอแนะนำเป็นตัวของ Nautilus นะครับผม Nautilus นะครับผมเป็นตัวของแชมเปี้ยนที่จัดได้ว่าอเนกประสงค์มากๆ แล้วก็หยิบไปได้ค่อนข้างที่จะหลายเลนสุดๆนะไม่ว่าจะเป็นตัวของในตำแหน่ง support นะครับ top lane ก็ไปได้นะตำแหน่งของ jungle ก็ดีนะตัวของ Nautilus เนี่ยได้รับ buff มานะในเรื่องของ damage พื้นฐานที่ค่อนข้างแรงขึ้นนะทำให้ตัวของเขาเนี่ยฟาร์มได้ค่อนข้างไวมากๆจาก skill ที่ หนึ่ง กับ skill ที่ สาม ของเขาครับแล้วตัวของ Nautilus เนี่ยเขาก็มี skill ซี ซี จับตายนะทุกจะ skill เลยไม่ว่าจะเป็น skill passive ที่เข้าไปตีปกติก็ทำให้ศัตรูแต่เคลื่อนไหวไม่ได้ skill ที่ หนึ่งทำการกระชากศัตรูนะใช้สมอเรือดึงมาแล้วก็ดึงตัวเองเข้าไป แล้วก็ skill ที่ สาม ที่ทำการ slow แล้วก็มี skill ultimate ที่เป็น knock up stun นะครับผมทั้งยกแล้วก็ stun ด้วยนะถ้าเกิดศัตรูเนี่ยแบบว่าอยู่ข้างหลังเพื่อนแล้วไอ้คลื่นกระแทกของ ultimate ของ Nautilus เนี่ยมันเข้าไปโดนศัตรูเพื่อนเนี่ยเพื่อนก็จะโดน stun โดน ซี ซี ไปด้วยนะ เป็นตัวละครที่มี damage ในตัวนะครับผมแล้วก็สามารถยืนแทงให้กับเพื่อนๆได้นะ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยนะครับผมแล้วตัวของ Nautilus เนี่ยสามารถเอาไปเล่นเป็น full wave แบบ one shot ได้ด้วยนะ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะแนะนำเป็นสายกึ่งยืนดีกว่านะครับออกตัวของ Rod of Ages ชิ้นเดียวเป็น damage ก็พอนะครับผมตัวของ Nautilus เนี่ยจัดได้ว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบตัวละครที่บุกทะลวงนะครับผมมี damage มี ซี ซี ทำจังหวะให้เพื่อนได้แบกเพื่อนได้นะครับผมแต่ว่าในช่วงท้ายเกมไปเนี่ยจะมีข้อเสียอยู่ก็คือถ้าเกิดเราเล่นเป็นสายแท้งเนี่ย damage ของเราอาจจะไม่พอปิดใครนะอาจจะต้องหวังพูดเริ่มทีมสักนิดหนึ่งนะครับผมก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ผมแนะนำนะครับผมใน patch นี้นะจัดได้ว่าค่อนข้างเก่งเลย ตัวต่อมานะครับผมตัวนี้โหไม่พูดคงไม่ได้นะรู้สึกว่ากระแสมันค่อนข้างแรงและผมเจอบ่อยมากๆนะนั่นคือตัวของ Tryndamere นั่นเองนะครับผม
This'll be a slaughter.
Tryndamere นะครับผมเป็นตัวละครที่ ผมมองว่ามันเป็นตัวละครที่ตีหนักที่สุดในเกมนะในบรรดาพวก เอ ดี Carry ตีใกล้ทั้งหมดนะผู้ที่มีตัวของมัสเตอร์ยีนะครับผมพวกทินเดอร์แม่พวกโอราฟอะไรพวกนี้ตัวของแม่เนี่ยเป็นตัวละครที่ตีคีโคตรหนักเลยนะครับผมจุดเด่นของทินเดอร์แม่เนี่ยก็คือเขาเป็นตัวละครที่ตีคีนะครับผมมี skill เด้งเลือดมี ซี ซี skill ที่สองที่ slow ค่อนข้างหนักมากๆแล้วก็มี skill ที่สามที่สามารถใช้ในเรื่องของการมุดข้ามกำแพงหรือเข้าไปทะลวงหลังได้นะแล้วก็จุดเด่นของเขาเลยก็คือ ultimate ของเขานะที่ทำให้ตัวของเขาเนี่ยเป็นอมตะไปเวลาห้าวินาทีนะเลือดของเขาจะไม่เหลือแต่ว่าเวลาเขาเหลือต่ำไปมากกว่าหนึ่งนะเลือดมันจะไม่ลดไปมากกว่านี้ทำให้ตัวของเขาเนี่ยโดนตีโดนโถม ซี ซี โดนอะไรก็แล้วแต่ทำให้เขาเนี่ยไม่ตายนะครับผมเป็นตัวละครที่จัดได้ว่า เหมาะสำหรับคนที่บ้านะครับผมบ้าบวกดีเดือดแบบเข้าไปบุกตัวหลังแบบไม่กลัวตายอะไรอย่างเงี้ยตัวของชินแมนเนี่ยจะเหมาะมากนะครับผมแล้วเขาเป็นตัวละครที่ patch เนี้ยไม่ได้ว่ากากนะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับแต่ว่ามีข้อเสียอยู่ก็คือเขาเนี่ยจะแพ้ในเรื่องของ ซี ซี นะครับผมพวกตัวที่แบบมีความสามารถในเรื่องของการขัดเขานะเพราะตัวของทินแมนเนี่ยเขาไม่มี skill ในเรื่องของการที่แบบว่ากัน ซี ซี เลยนะอย่างมาสเตอร์ยีเขามีแบบ warp หลบ damage ได้อะไรอย่างนี้เนาะเผื่อมีจังหวะแบบหลบ ซี ซี ได้แต่ตัวของแม่เนี่ยไม่มีเลยนะครับผมมีแบบว่าเข้าไปแบบบุกทะลวงแล้วก็ตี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 ให้ตายอย่างเดียวนะพอใกล้ตายก็กด ulti แล้วก็ลากเพื่อนฝั่งตรงข้ามเนี่ยให้ตายให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมตายไปพร้อมกับเขาอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดโดน ซี ซี เนี่ยตัวของเขาไม่ได้ตีเขาก็อาจจะเล่นยากนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดตาไหนเนี่ยเจอพวกตัวขาตายเยอะๆนะครับผมเราสามารถหยิบตัวของแม่เนี่ยมาเล่นได้นะแล้วบอกได้เลยว่าตานั้นคุณจะพังงาดอย่างแน่นอนนะแล้วตาเนี้ยในเรื่องของที่มัน patch เอื้ออำนวยต่อพวกตัวละครที่เน้นตีเน้นคี ดี พี เอส เนี่ยตัวของแม่มันเลยได้รับผลกระทบไปด้วยนะผมบอกเลยครับว่า patch นี้หยิบตัวของแม่มาเล่นได้นะรับรองว่าโหดแน่นอนและแชมเปี้ยนตัวต่อไปนะครับผมโหตัวนี้จะไม่พูดก็คงไม่ได้นะไม่ว่าเขาจะถูก nerf ไปกี่ patch นะครับผมถูกปรับ skill แล้วนะตัวของเขาก็ยังเก่งอยู่ครับนั่นคือตัวของ เอมเบซ่านั่นเองนะครับ
A wolf has no mercy.
ผม เอมเบซ่านะครับเป็นตัวละครประเภท fighter นะครับผมที่จัดได้ว่าเก่งมากๆเลย ตัวของเอมเบซ่าเนี่ยโดน nerf มาแล้วนะครับผมโดนปรับ skill ก็แล้วนะแล้ว patch ล่าสุดก็ยังโดน nerf อีกนะแต่ตัวของเขาเนี่ยก็ยังเป็นตัวละครที่เก่งอยู่ดีนะครับผมด้วยความสามารถของเขาที่มี mobility ค่อนข้างสูงนะเพราะว่าทุก skill ของเขาเนี่ยเป็น skill ที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้หมดเลยนะมี passive ที่ทำให้เขาเนี่ยตีไวแล้วก็ตีแรงขึ้นนะแล้วก็มี skill ให้โล่นะเด้งโล่ตัวเอง skill ที่สามารถมุดเนี่ยข้ามสิ่งกีดขวางนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นจังหวะเวทจังหวะหนีจังหวะลุกจังหวะไล่จังหวะไปดักศัตรูของตรงข้ามในการมุดข้ามกำแพงเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับผมตัวของเอมเบซ่าเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้ชั่วโมงบินค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆที่อยากจะหัดเล่นตัวของเอมเบซ่าเนี่ยผมแนะนำว่า patch เนี้ยไปหัดฝึกใน พี วี พี นะฝึกให้ชำนาญในเรื่องของการใช้ skill ให้คล่องนะครับผมชำนาญในเรื่องของการลำนะสามารถหยิบไปไต่ rank แล้วก็แบกเพื่อนได้ค่อนข้างดีนะครับผมแต่ว่าข้อเสียของเอมเบซ่าเนี่ยก็คือตัวของมันเนี่ยจะแพ้ ซี ซี หนักมากนะครับพวก stun ล็อกขาอะไรพวกนี้คือเอมเบซ่าไม่ชอบเลยนะครับเพราะว่าตัวของเขาเนี่ย passive ของเขาก็คือ ถ้าเกิดเราใช้ skill เนี่ยมันเคลื่อนที่มันจะได้ stack ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรา โดน ซี ซี โดนขัดขาเนี่ยจะทำให้เราเสียจังหวะในการเล่นในจังหวะในการไหลนะทำให้ตัวของเอมเบซ่าเนี่ยจะมีความสามารถที่แบบไหลได้ค่อนข้างไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่เพราะฉะนั้นอ่ะอาจจะต้องระวังพวกตัวละครที่มี ซี ซี เยอะๆนะครับแต่ถ้าเกิดเจอตัวละครขาตายหรือพวกตัวละคร fighter ด้วยกันเองที่ชอบเข้ามา trade เข้ามายืนแลกแบบยืนต่อยกัน pure ๆเนี่ยเอมเบซ่าจะชอบมากครับเพราะตัวละครของเขาเป็นตัวละครที่ trade ได้ค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็ trade ได้เรื่อยๆด้วย ถ้าเกิดเรามี key item อย่างตัวของ Black Cleaver หรือตัวของ Triforce มาหรือตัวของ Eclipse มาแล้วเนี่ยตัวของเอมเบซ่าเนี่ยจะสามารถใช้ skill ได้ค่อนข้างเรื่อยๆเลยนะที่เขามีเล่น skill เยอะๆเนี่ยตัวของ skill ของเขาเนี่ยมันจะ balance กันเนาะ skill หนึ่งเสร็จปุ๊บ skill สองต่อ skill สามต่อ skill หนึ่งเสร็จเนี่ยมันก็จะไหลได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมแต่ต้องย้ำไว้ก่อนเลยนะว่าตัวของเอมเบซ่าเนี่ยเล่นค่อนข้างยากนะใครที่อยากจะเล่นตัวของป้าแอมเนี่ยก็ไปฝึกชั่วโมงบินให้ได้เยอะก่อนก่อนนำไปเล่นจริงนะ แชมเปี้ยนอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่ผมอยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆในคลิปนี้เลยนะ ก็เป็นตัวละครที่แอบมาแรงอยู่พอสมควรในช่วงนี้นะ นั่นก็คือตัวของ อีเวลินนั่นเองนะครับผม เอฟลินนะครับผมเป็นตัวละครประเภท Assassin นะครับผมที่จะทำให้เพื่อนๆผันขวัญผวาได้อย่างแน่นอนนะอีเวลินเนี่ยเขาจะเป็น Assassin ประเภทที่แบบว่าอ่าหายตัวตลอดทั้งเกม ถ้าเกิดเขามี skill ultimate นะก็การเคลื่อนที่ของเขาหรือการทำอะไรสักอย่างเนี่ยเขาจะหายตัวตลอดทั้งเกมเลย ถ้าเกิดเราไม่ออกตัวของ Control Ward มาเนี่ยเราก็จะมองไม่เห็นตัวของอีเวลินเลย เราจะเห็นตัวของอีเวลินได้ก็ต่อเมื่อมีหัวใจขึ้นบนหัวเราหรือเขาเข้ามาใกล้ในระยะที่เราสามารถมองเห็นได้นะครับผมอีเวลินเนี่ยจัดได้ว่าเป็นตัวละครที่สาย solo player เนี่ยหยิบมาไต่ rank กันค่อนข้างเยอะมากๆในช่วงนี้นะตั้งแต่ช่วง rank M ไปถึง Master นะเผื่อ rank Grand ก็ยังเจออยู่นะครับเป็นตัวละครที่ ปั้น rank solo rank ได้ค่อนข้างดีมากๆใน patch นี้ครับเนื่องจากที่ตัวของ Infinity Orb นะครับผมมันได้รับการ buff มาที่ทำให้มี damage ระเบิดเป็น เอ โอ อี นะแล้วก็มีตัวของ Malignant นะที่สามารถออกให้ตัวของอีเวลินได้นะทำให้ skill การปาดของเขาเนี่ยทิ้งวงระเบิดเอาไว้ที่แบบแผดเผาศัตรูได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับผมอีเวลินเนี่ยเป็นตัวละครที่จัดได้ว่าน่ากลัวมากๆ ถ้าเกิดอยู่ในมือของคนที่เล่นเป็นหรือปล่อยให้เกิดขึ้นมานะ คือเขาจกแทงตายนะ ถ้าเกิดเป็นตัว เอ ดี บางๆเนี่ยเขาสามารถฆ่าเราตายได้เพียงแค่ combo สาม กับ หนึ่ง โดยที่ไม่ต้อง ulti เลย แล้วถ้าเกิดแบบยืนรวมกลุ่มกันเยอะๆนะครับผมตัวของอีเวลินเนี่ยสามารถเข้าไปปาดแล้วก็เก็บหลายๆตัวพร้อมกันได้จาก skill ultimate เลย เพราะ ultimate ของเขาเนี่ยมันจะแรงขึ้นตามศัตรูนะ ถ้าเกิดศัตรูมีสัญลักษณ์แบบเป็นรูปกากบาทขึ้นตัวเนี่ยเราสามารถกระโดดเข้าไปปาด one shot เขาได้เลยนะ และตัวของอีเวลินเนี่ยก็ยังมีข้อดีหนึ่งอย่างเป็นจุดเด่นของเขาใน patch นี้ก็คือ เขาเป็นหนึ่งแชมเปี้ยนที่สามารถ last object นะครับผมได้น่ากลัวมากๆนะจาก skill การแปะหัวใจของเขาและการใช้ skill ซ้ำไปมันจะทำการสร้างโบนัส damage ตามเปอร์เซ็นต์เลือดนะทำให้ตัวของเราเนี่ยสามารถแย่งนะตัวของบารอนมังกรเอลเดอร์ได้ค่อนข้างง่ายมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการปักหัวใจไปที่เอลเดอร์หรือบารอนหรือมังกรแล้วก็แล้วแต่พอหัวใจมันเต็มปุ๊บอาจจะใช้ skill สามจก ultimate smite อย่างเงี้ยอาจจะแย่งได้เลย damage มันสูงมากๆครับเรียกได้ว่าเป็น damage การ burst combo ที่น่าจะสูงที่สุดนะในบรรดา การทำ combo แย่ง object ของแชมเปี้ยน jungle หรือแชมเปี้ยนในเกมทั้งหมดนะตอนนี้เลยนะครับผมนี่ก็คือข้อดีของเขานะ แต่ว่าข้อเสียของเขาเลยก็คือตัวของอีเวลินเนี่ยจะแพ้วอร์ดแดงนะครับผมแล้วถ้าเกิดเจอคนที่แบบว่าเน้นในเรื่องของการมาออนะครับผมกัน เอ ดี Carry หรือกันตัวมาฝั่งตรงข้ามได้เนี่ยเราอาจจะสู้หรือเข้าไปล้วงเขาได้ยากครับอาจต้องอาศัยจังหวะที่แบบนัวๆชุลมุนแล้วแบบว่ามันแยกกันและ carry เดินคนเดียวอยู่ข้างหลังเราไปอ้อมหลังเราก็จกเขาให้ตายอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่บอกได้เลยว่าอีเวลิน patch นี้นี่น่าเล่นสุดๆนะ ตัวสุดท้ายนะครับผมโอ้โหตัวนี้ไม่พูดไม่ได้ครับเพราะว่าเขาได้รับ buff มาสอง patch ติดเลยนะครับผมนั่นคือตัวของ Kha'Zix นั่นเองนะครับผม Kha'Zix นะครับผมลูกรักของผมครับ patch นี้กลับมาแล้วฮะเป็นแชมเปี้ยนประเภท Assassin ที่จัดได้ว่าครบเครื่องทุกอย่างนะ skill การฟาร์ม การเก็บ object ที่ค่อนข้างไวจาก skill ที่ หนึ่ง ของเขาถ้าเกิด EVO แล้วเนี่ยมันทำการลด cooldown แล้วก็เพิ่ม damage ในการปาดถ้าเกิดศัตรูอยู่เป้าหมายเดียวนะมันจึงทำให้ตัวของ Kha'Zix เนี่ยเก็บมังกรได้ค่อนข้างไวมากๆครับแล้วก็สามารถเข้าไปล้วงแนวหลังครับมุดพงหญ้านู่นนี่นั่นจากการใช้ skill ultimate นะครับหายตัวเนี่ยพุ่งไปแนวหลังนะแล้วก็ทำการปาด เอ ดี Carry ฝั่งตรงข้ามให้คอขาดได้แบบง่ายๆเลย และ patch เนี้ยเขา buff นะครับในเรื่องของ skill ultimate นะไม่ใช่ skill ที่หนึ่งครับไม่ใช่ ultimate ขออภัยครับ skill ที่หนึ่งของ Kha'Zix เนี่ยได้รับ buff มาสอง patch ติดนะทำให้ damage ของเขาตอนนี้แรงมากๆเลยนะครับผมเป็นตัวละครที่เหมาะสำหรับคนที่เล่นสาย solo rank มากๆนะครับผมแต่ว่าตัวของ Kha'Zix เนี่ยเขาจะมีข้อเสียอยู่ก็คือเขาเป็นตัวละครที่บางมากนะแล้วก็แพ้ตัวละครประเภทที่แบบมี skill ในเรื่องของการเปิดเผยศัตรูนะที่แบบล่องหนได้ อย่างเช่นก็จะมีตัว skill สามของแอดนะครับผมหรือตัวของ skill ของคาม่าหรือตัวของอ่าพาวิเตเฟสที่จะแพ้หนักมากๆเลยครับตัวของ Kha'Zix จะแพ้พวกนี้แต่ถ้าเกิดไม่เจอตัวละครเหล่านั้นเนี่ยบอกเลยว่า Kha'Zix patch เนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากๆครับแล้วใครที่กำลังหัดเล่นตัวของ Kha'Zix และยังไม่รู้ว่า Evo อันไหนเนี่ยอันนี้ผมก็จะบอกเกริ่นๆให้นะครับผมว่า Kha'Zix patch นี้ครับ Evo เป็นหนึ่ง สี่ สามจะ work ที่สุดนะครับก็เอา ultimate มาเล่นในเรื่องของการจังหวะแบบมุดเข้าไปล้วงข้างหลังนะครับผมพอเราเดินเข้าไปถึงข้างหลังแล้วก็ burst ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเขาแฟดหนีอะไรเงี้ยเราก็ยังมีกระโดดตามต่อได้ครับหรือถ้าเกิดเราฆ่าไม่ได้เราอาจจะทำการแบบหายตัวถอยออกมาเล่นจุกเล่นจังหวะได้ค่อนข้างดีนะครับผม Kha'Zix เนี่ยเป็นแชมเปี้ยนที่กลับมานะครับใน patch นี้บอกได้เลยว่าเล่นได้แล้วก็แรงสุดๆนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆได้ประโยชน์ได้สาระกันหรือเปล่านะก็หวังว่าตัวละครเหล่านี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะจริงๆมันมีอีกหลายตัวมากๆครับไม่ว่าจะเป็นตัวของวอลีแบร์นะตัวของฟิเดอร์สติ๊กนะตัวของจาวานตัวอามูมูนะแต่ตัวเหล่านี้ผมเคยแนะนำไปหลายครั้งมากแล้วครับก็เลยอยากจะเสนอตัวใหม่ๆบ้างนะซึ่ง patch นี้มันเล่นได้จริงๆนะแล้วผมก็เจอมาแล้วก็ไปลองเล่นมาแล้วแล้วก็คนใกล้ตัวของผมเนี่ยติด top หนึ่งนะครับผมหรือติด top สูงๆจากตัวละครที่ผมพูดมาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับโอเคครับใครอยากได้ตำแหน่งไหนเนี่ยก็ให้ผมอัปเดตเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะแต่ว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะทำเป็นตำแหน่งของ เอ ดี Carry เนาะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ตำแหน่งอื่นเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะถ้าเกิดใครขอก่อนก็อาจจะได้ก่อนนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะจะเป็นหลบทุกแตงจากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ